อ๋อ
ความสดชื่นไปกับเนส
แรงไม่แรงครับ นี่ดูช้อนเมื่อกี้นี่งอเลย ขอ ตัวนี้เรามีอยู่ สองแบบครับ แบบทั้งปั่นแบบธรรมดาและปั่นแบบ auto ครับ แล้วก็มีตัวหมุนนะครับ มีปรับระดับ ปรับระดับว่าเราจะปรับแบบไหนนะผม ถ้าเป็นเมื่อกี้ก็คือ เปิดมาครับ เปิดมาปุ๊บแล้วก็ ทำการปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็กดตัวนี้ปั่นนี้ อ๋อโอ้ขออภัยครับเมื่อกี้มีช้อนอยู่ด้วย
ความสดชื่นไปกับเนส
แรงไม่แรงครับ นี่ดูช้อนเมื่อกี้นี่งอเลย ขออภัยด้วยเมื่อกี้ปั่นไป ตอนนี้ปั่นไปครับ แบบนี้นี่เป็นแบบ auto ครับ นี่แบบนี้ นี่แบบงอ ที่เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ ครับ ก็ปรึกษาสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับวันนี้เราอันนี้ชิมยังคลังเครื่องดื่มครับเราพามาทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับเมื่อกี้เราทำน้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตไปนะครับผมด้วยเครื่องปั่นตัวนี้ครับเครื่องปั่นซิลเวอร์เคสครับปั่นง่ายปั่นเนียนปั่นดีครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นทุกท่านนะครับสามารถไปทำกินกันที่บ้านได้ครับถามว่าราคานี้ประมาณเท่าไหร่ประมาณ3แบงค์แดง4แบงค์แดงแล้วแต่ช่วงครับบางช่วงก็มีโปรโมชั่นเขาพิเศษครับอย่างผมนี่ผมได้มาช่วงโปรโมชั่นนี่ รู้ไหมว่าราคาประมาณสักเท่าไหร่ครับผมได้มาช่วงนั้นก็ประมาณสัก100 กว่าบาทเองครับช่วงนั้นไปกดดูกันได้ ช่วงนั้นนะครับประมาณสักหนึ่งแบงค์แดงครับขออภัยครับเมื่อกี้เดี๋ยวจะโดนการละเมิดครับราคาก็ประมาณสักตอนนั้นนะครับตอนนี้เข้าไปจิ้มก็ได้ครับราคาประมาณสัก3แบงค์แดงครับหรือว่า4แบงค์แดงครับผม3แบงค์แดงมีทอนนะผมเมื่อกี้เราปั่นเนียนปั่นง่ายครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นทุกท่านนะครับที่สามารถที่จะเอาเครื่องปั่นนี้ไปทำเป็นพวกสมูทตี้ไปปั่นแบบเนียนแบบละเอียดเหมาะสำหรับผู้ที่มี ต้นทุนที่ก็ไม่สูงนะครับผมที่คนที่สามารถที่คนที่เริ่มเปิดร้านขายช่วงปิดเทอมหรือว่าขายช่วงหน้าร้อนนะครับผมสามารถไปดูได้ครับ ตัวปั่นตัวนี้ครับผมซิงเกิลเคสครับผมตัวปั่น แบบนี้ครับผมใช้ดีใช้เนียนใช้ง่ายครับผม